เปียกสลับแห้งแกล้งข้าว เป็นการทำนาแบบใช้น้ำน้อย สามารถลดปริมาณการใช้น้ำได้ประมาณร้อยละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ของปริมาณน้ำที่ใช้ในการทำนาแบบทั่วไป ซึ่งโดยปกติจะใช้น้ำประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อไร่ แต่การทำนาเปียกสลับแห้ง จะใช้น้ำเพียงประมาณ แปดร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อไร่เท่านั้น นอกจากจะลดปริมาณการใช้น้ำลงแล้ว ยังช่วยลดทั้งต้นทุนการผลิต ปริมาณเม็ดพันธุ์ ปุ๋ย และสารเคมี นอกจากนี้ยังช่วยเพิ่มปริมาณผลผลิต คุณภาพข้าว และผลกำไรอีกด้วย โครงการชลประทานพัทลุง สำนักงานชลประทานที่ สิบหก ได้มีการรณรงค์การทำนาเปียกสลับแห้ง ให้เกษตรกรในพื้นที่ชลประทานได้ตระหนักถึงข้อดีในการทำนาเปียกสลับแห้ง ซึ่งในพื้นที่ความรับผิดชอบของฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่สองนั้น ได้มีการทำนาเปียกสลับแห้งในพื้นที่นาแปลงใหญ่ป่าพยอม ตำบลป่าพยอม อำเภอป่าพยอม จังหวัดพัทลุง ของนายอภินันท์รัตนพิบูล สมาชิกกลุ่มบริหารการใช้น้ำบ้านพร้าวฝั่งซ้าย โดยใช้ข้าวพันธุ์กขเจ็ดสิบเก้า จำนวน สิบ ไร่ เริ่มปลูกวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เก็บเกี่ยววันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมอายุข้าว หนึ่งร้อยสิบห้า วัน ปริมาณน้ำที่ใช้ เก้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อไร่ สามารถลดการใช้น้ำได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยฤดูกาลที่ผ่านมาได้ผลผลิต หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัมต่อไร่ ซึ่งสูงกว่าการทำนาแบบทั่วไปประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ การ ปลูกข้าวแบบ เปียกสลับแห้งนะครับ ก็เป็นการ ที่จะ ประหยัดน้ำ โดยตอนนี้เราก็ทราบกันดีว่า ตามพยากรณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยก็พยากรณ์ในช่วงตั้งแต่ ปีหกหก อีกประมาณ สามสี่ ปีข้างหน้าเนี่ย ก็จะเกิดปรากฏการณ์เอลนีโญนะครับซึ่งฝนก็จะน้อยลง เมื่อฝนน้อยนั่นหมายความว่าน้ำต้นทุนที่มาเก็บในอ่างเก็บน้ำ ของเราเนี่ยก็จะน้อยลงเพราะฉะนั้นในการที่จะใช้น้ำเนี่ยก็ต้องประหยัดนะครับต้องประหยัดเพื่อที่จะทำให้น้ำทุกหยดมีคุณค่านะครับเพราะฉะนั้นกรมชลประทาน เลยมีนโยบายและก็ส่งเสริม ในเรื่องของการทำนาแบบเปียกสลับแห้งแกล้งข้าว ซึ่งการทำนาแบบนี้ ก็ สามารถ ประหยัดน้ำได้ นะครับ แล้วก็จะทำให้ ลด ต้นทุนการผลิตนะครับเพิ่มเพิ่มผลผลิตนะครับก็จะทำให้เกษตรกรมีรายได้ที่ดีขึ้นนะครับ สำหรับ พื้นที่แห่งนี้นะครับ ที่ นาแปลงใหญ่ป่าพะยอมเนี่ย ซึ่ง มีการทำนา แบบ เปียกสลับแห้งแกล้งข้าว ก็ เป็นพื้นที่ ที่รับน้ำจาก คลองส่งน้ำสายใหญ่ฝั่งซ้ายบ้านพร้าว ซึ่งจะมีคูส่งน้ำมาในพื้นที่เนี่ยประมาณห้าร้อยกว่าเมตรนะครับ ที่จะรับน้ำมาส่งในพื้นที่แห่งนี้ พื้นที่แห่งนี้ มีนายอภินันท์รัตนพิบูลนะครับซึ่ง เป็นเกษตรกรต้นแบบที่ทำนาแบบเปียกสลับแห้งเนี่ยเป็นจำนวนสิบไร่โดย ใช้ข้าวพันธุ์กขเจ็ดสิบเก้านะครับข้าวพันธุ์กขเจ็ดสิบเก้า ซึ่ง ผลผลิต ข้าวเนี่ยในปีหกสี่หกห้าเนี่ย เรา ได้ผลผลิตถึง หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัมต่อไร่นะครับ และพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ย ผลิตข้าวแบบเดียวกันแต่ใช้การผลิต แบบ เดิมๆนะครับก็ได้ผลผลิตแค่ เก้าร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่นะครับ ซึ่งถือว่า เกษตรกรเนี่ย มีรายได้เพิ่มขึ้นในส่วนที่ผลผลิตที่เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ น้ำก็เช่นกันนะครับได้ประหยัดน้ำลงไปนะครับจากเดิมเนี่ยถ้านาข้าวทั่วไปเนี่ยเราจะใช้น้ำประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อไร่แต่สำหรับการทำนาแบบ เปียกสลับแห้งแกล้งข้าวเนี่ยใช้น้ำแค่ แปดร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อไร่นั่นหมายความว่าปริมาณน้ำจำนวนเท่ากันเนี่ย สามารถจะพื้นที่ได้มากขึ้นนะครับ ซึ่งกรมชลประทานเองเนี่ยก็มีนโยบาย ที่จะส่งเสริมการทำนาข้าวแบบเปียกสลับแห้งแกล้งข้าวเนี่ยโดย มี นโยบายให้แต่สำนักชลประทาน ได้มีการส่งเสริมการทำนาแบบนี้เนี่ย ปีละประมาณ สองพัน ไร่นะครับซึ่งทางสำนักงานชลประทานที่หกก็จะได้ขยายผลในเรื่องนี้ต่อไปนะครับที่จะทำให้มีกิจกรรมมีการทำนาแบบนี้มากขึ้นนะครับ
ครับผมนายอภินันท์รัตนพิบูลเป็นกรรมการกลุ่มผู้ใหญ่นามกว้างทราย บ้านเปล่า อำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงครับ ในการที่เราทำเปียกตะละแปง เอ่อมีทางไล่ไล่ยางและ ที่ด้านที่เอ็นเด่นก็คือ ในการ ตอนทุนพ้นการผลิต ปกติเราจ่ายน้ำของชลประทานนี่จ่าย ยาง เต็มตี เด็กเด็กคนไม่ไม่เคยจ่ายเปียกสลับแห้งครับเราจ่ายตามตามธรรมชาติเลย อย่างที่ว่าไม่รู้ว่าประหยัดหรือกันแบบนั้นนะแต่ว่าพอเรามามีวิธีการจ่ายเปียกสลับแห้งขึ้นมาได้รู้ว่าเออ อ่ามันมีผลผลิตที่เพิ่มขึ้นจากการที่เราไปทำเปียกสลับแห้งจากเดิมนี่อ่า ประมาณเพิ่มขึ้นผลผลิตก็ประมาณสองร้อยถึงสามร้อยกิโลต่อไร่ครับ คือด้านการ ประหยัดน้ำเราจะได้รู้ได้เลยว่าเออประหยัดน้ำเมื่อก่อนนี่เราจ่ายน้ำชลประทานอ่า โดยผมมีจะมีแปลงเปรียบเทียบอยู่จ่ายน้ำอย่างเต็มที่ไปเลยซึ่งการบอกว่าทำเปียกสลับแห้งนี้แปลงหนึ่งผมจะได้รู้ว่าการประหยัดน้ำนี่มันผันปลื้อใช่ไหมคือสามารถลดได้ ปกติจ่ายน้ำหนึ่งพันสองร้อยลูกบาศก์เมตรต่อไร่ที่จ่ายอยู่ปกติพอทำเปียกสลับแห้งสามารถลดได้ถึง สามร้อยลูกบาศก์เมตรต่อไร่ แต่ครับเราได้จ่ายน้ำไปแก่เก้า ร้อยลูกบาศก์เมตรต่อไร่เองซึ่งว่าซึ่งเนี่ยที่ได้เห็นความว่าเราประหยัดน้ำไปแก่ไหน ผมเองก็ต้องขอขอบคุณสำนักงาน ชลประทานที่ที่บอก ที่มีโครงการและก็มีการส่งน้ำให้ประชาชนในพื้นที่ในเกษตรกรเนี่ยได้จ่ายน้ำกันอย่างเต็มที่และก็สมบูรณ์และก็ตัวตึง